Mindset จากผู้ที่ประสบความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ผู้ที่ประสบความสำเร็จ เขาจะสร้างโอกาสจากสิ่งที่มีน้อยนิด และเพิ่มช่องทางเพื่อที่จะขยายโอกาสให้เขาได้มีเหนือกว่าคนอื่น แต่คนอื่นโดยทั่วไป เขาจะรักษาในสิ่งที่เขามี ไม่ให้หาย ไม่ให้ตก ไม่ให้หล่น แต่เขาจะไม่พยายามที่จะแสวงหาโอกาสมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มั่งมี คนที่ร่ำรวย คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่หยุดอยู่กับที่ เขาจะไขว่คว้า ทะเยอทะยาน หาช่องทาง หามุมมอง ตามแนวคิดใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้เขาเองมีโอกาสและมีพื้นที่ยืนได้เหนือกว่าคนอื่น และนี่นะครับคือ mindset เบื้องต้นของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ปล่อยสิ่งที่คุณกำลังเกาะเอาไว้ และหาโอกาสใหม่เพื่อที่จะแสวงช่องทางไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ